อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง ยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายๆคน เข้ามาทักทายเข้ามาพูดคุยกันนะครับ ก็เป็นเกียรติเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆแบบนี้อย่างสูง ช่องครูโด่ง Coin เป็นช่อง ต้องบอกว่าเราไม่ได้เป็นช่องที่เก่งกาจอะไรมากมายนะครับก็อาศัยว่า ครูโด่งเคยทำงานเกี่ยวกับแม่พิมพ์ แต่ว่าในวงการ เหรียญเขาจะเรียกแม่ตราก็คือตัวที่ขึ้นรูปนะครับครูโด่งเป็นแต่ว่าของครูโด่งทำงานเกี่ยวกับฟู้ดก็คืออาหารนะครับลักษณะการขึ้นรูปหรือว่าเครื่องจักร แมชชีนก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ ก็อาศัยว่าเราชื่นชอบเป็นการส่วนตัวเกี่ยวกับเหรียญและประกอบกับงานที่ทำมันก็ใกล้เคียงกันด้วยนะครับก็เลยชอบเป็นกรณีพิเศษคลิปนี้ อี พี นี้นะครับ ครูโด่งจะมา ชี้ให้เห็นถึง เหรียญอีกหนึ่งเหรียญนะครับต้องบอกว่าเหรียญที่อยู่ในมือของครูโด่งเนี่ยเหรียญ หนึ่งพัน บาทนะครับเนี่ยสำหรับเหรียญเนี่ย เนี่ยนี่ก็คือเหรียญหนึ่งบาทครุฑนะครับพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เหรียญหนึ่งบาทครุฑนะครับช่วงที่ครูโด่งประกาศรับซื้อ ใหม่ๆก็มีคอมเมนต์ว่าเราไม่ได้รับซื้อจริงบ้างก็คอมเมนต์อะไรต่างๆครูโด่งก็เป็นเป็นเรื่องปกติเนาะเพราะว่าคนร้อยคนพันคนแสนคน เอฟ ซี ของครูโด่งนี่แสนหลักแสนนะครับหลักสองแสนเนี่ย ก็มีคน ที่ติดตามแล้วก็มีคนเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เหรียญที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเห็นนะครับเนี่ยที่ครูโด่งได้มาก็ หนึ่งพัน บาท เหรียญแบบนี้มีจริงนะครับ ครูโด่งก็เชื่อว่าเหรียญหนึ่งบาทครุฑปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดอยู่ในมือของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายๆคน หลายๆท่าน นี่ครับผมวันนี้ก็เลยนำมาให้ชมนะครับนี่ ทีนี้ เดี๋ยวเพื่อนๆพี่ๆน้องสงสัยว่าอ้าวเฮ้ยของครูโด่งผมก็มีเหรียญหนึ่งบาทครุฑหนูก็มีเหรียญหนึ่งบาทครุฑ แบบที่ครูโด่งมีนี่แหละทำไมของหนูเวลาไปขายเขาซื้อเพียงแค่ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบเอง เดี๋ยวครูโด่งให้ดูนะครับความพิเศษของเหรียญนี้ดูนะครับเหรียญที่ครูโด่งมีนะครับจะแตกต่างจากของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแน่นอนคือดูนะครับ นี่คือเหรียญพระเศียรเกือบตรง นี่ครับผมพระเศียรเกือบตรงนะครับเนี่ยครูโด่งก็ซื้อมา หนึ่งพัน บาท เนี่ยยังไม่รวมค่าส่งเลยนะนะครับเนี่ย หนึ่งพัน บาทเนี่ย แต่เป็นเหรียญพระเศียรเกือบตรง นี่ครับผมนำของจริงมาให้ดูเนี่ยเนี่ยก็ยืนยันว่ามีจริงเราก็รับซื้อจริงนะครับแต่ถ้าเกิดใครมีเหรียญพระเศียรตรงพระเศียรตรงเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะแบบนี้ก็อยู่ที่ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแบบเนี้ย ใครมีเหรียญพระเศียรตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองพัน บาทขึ้นครูโด่งรับซื้อนะครับ สองพัน บาท ก็ลองลองดูนะครับใครมีก็ติดต่อมาที่ครูโด่งเนาะเดี๋ยวครูโด่งจะทิ้งข้อมูลติดต่อเอาไว้ให้ด้านหลังนะครับก็ลองลองดูแต่ถ้าเกิดถามว่าเป็นเหรียญปกติทั่วไปซื้อไหมก็ซื้ออยู่นะครับแต่ว่าครูโด่งรับซื้อเหรียญละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทเท่านั้นนะครับคือครูโด่งได้มาเป็นหลายร้อยเหรียญแล้วเนี่ยก็เก็บเอาไว้แจกเขาบ้างอะไรบ้างก็ลองลองดูนะครับถ้าเกิดใครมีก็ติดต่อครูโด่งมาได้นะ นี่ครับผมพระเศียรตรงนะครับพระเศียรเอียงพระเศียรขวางนี่ยังไม่รับนะครับทำความเข้าใจกันนะครับขอเป็นพระเศียรตรงก่อน สองพัน บาทได้แน่นอนก็ลองลองดูนะครับคลิปนี้ อี พี นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within.